สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันกรณีในโซเชียลมีเดียนั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์ที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ The Momentum ในตอนหนึ่งเนี่ยระบุบอกว่าหากจะแก้ปัญหาเรื่องการจัดสรรงบประมาณผมมองเป็นเรื่องยากเพราะหลายปัญหามันยังคงอยู่ด้วยอำนาจที่ค้ำยันมาอย่างแข็งแรงมากผมยกตัวอย่างสนุกๆคนรู้ไหมประเทศไทยมีส่วนราชการที่ชื่อว่ากรมหม่อนไหมกรมนี้มีงบประมาณ560ล้านคุณลองคิดแล้วหาคำตอบให้ผมทีว่าทำไมประเทศไทยต้องมีงบให้กรมหม่อนไหมมากขนาดนี้ถ้าเทียบกับกรมปศุสัตว์ที่ดูแลทั้งหมูม้าแกะแพะวัวนมวัวเนื้อวัวไก่ซึ่งเกี่ยวข้องกับปากท้องประชาชนแต่มีงบประมาณเพียง 5,840 ล้านแต่กรมหม่อนไหมได้รับงบประมาณมากกว่า560ล้าน แล้วหากคุณลองไปดูต่อว่าพบว่ากรมหม่อนไหมนั้นไปส่งเสริมเชิงวัฒนธรรมให้กับคนบางกลุ่มได้ผลประโยชน์อาจจะไม่ใช่เชิงเศรษฐกิจแต่ในเชิงของการสร้างอำนาจกรมนี้จึงอยู่และได้งบประมาณสูงขนาดนี้ ประโยคดังกล่าวทำให้วงการผ้าไหมเนี่ยเกิดความไม่พอใจนะฮะเนื่องจากว่านายธนาธรไม่เคยเห็นบทบาทหน้าที่ของกรมหม่อนไหมต่อเกษตรกรและไม่เคยรู้รายได้ของเกษตรกรที่เป็นผลพวงจากการดำเนินงานของกรมหม่อนไหมเนี่ยนะฮะ รวมถึงยังไม่เคยเห็นคนในกรมนี้ทำงานกันอย่างไรจึงได้วิจารณ์กันได้เพียงนี้ มีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าสไปร์ณวังหลังเนี่ยก็โพสต์ข้อความบอกว่าในฐานะคนทำผ้าและเชื่อว่าพี่น้องภาคอีสานหรือเหนือเกินครึ่งหนึ่งประกอบอาชีพปลูกหม่อนไหมทอผ้าคงไม่พอใจในสิ่งที่คุณพูดออกมากรมหม่อนไหมมีหน้าที่ความรับผิดชอบหลากหลายทั้งส่งเสริม การสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรด้านการวิจัยพัฒนาต่อยอดและส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นจึงจำเป็นต้องใช้งบประมาณคุณรู้ไหมว่าในแต่ละปีเนี่ยมีชาวบ้านมีอาชีพทอผ้าเลี้ยงไหมมีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องจากอาชีพนี้ภายใต้การส่งเสริมและรับสินค้าจากสมาชิกศิลปาชีพมากมายเพียงใดชาวบ้านมีอยู่มีกินเพราะกรมหม่อนไหมกี่หมื่นกี่แสนครัวเรือนผมแนะนำคุณธนาธรควรเก็บปากพล่อยๆเอาไว้อมเหรียญตอนตายนะครับ เพราะผมเชื่ออย่างยิ่งว่าชาวบ้านที่ประกอบอาชีพทอผ้าปลูกหม่อนเลี้ยงไหมภายใต้การสนับสนุนของกรมหม่อนไหมได้เห็นในสิ่งที่คุณคิดเขาก็คงสาปแช่งคุณ ไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำเลยแม้แต่น้อยขออนุญาตใช้คำว่าความคิดชาติชั่วก็ว่าได้ นี่ฮะ ในขณะที่ Facebook กตัญญูนะฮะ ก็โพสต์ข้อความบอกว่าจากใจคนทำงานกรมหม่อนไหมถึงคุณธนาธรเมื่อวานได้ข่าวสะเทือนใจคนทำงานตอนแรกก็แชร์เพราะรู้สึกอยากระบายอยากให้เข้าใจแต่พอมาคิดสักพักสิ่งที่ทำมันเป็นการเพิ่มยอดแชร์ให้คนนั้นๆตัดสินใจลบอย่าให้ค่าและราคาเขาอีกเลยขีดเส้นใต้ว่าตลอดกาล หน่วยงานเล็กๆที่มีหน้าที่ดูแล กลุ่มคนที่ไม่มีใครให้ความสนใจโดยเฉพาะจากนักการเมืองถูกยิบออกมาจากวาทกรรมเสียดสีหวังให้สะเทือนถึงดวงดาวจนลืมไปว่าสิ่งที่พูดนั้นมันทำให้เห็นถึงจิตใจที่แท้จริงของผู้พูดหน่วยงานเล็กๆที่งบประมาณถูกตัดลงทุกปีทุกปีมีคำอธิบายว่าต้องการให้เป็นหน่วยงานตัวอย่างใช้งบน้อยแต่สามารถทำงานได้คนทำงานกัดฟันตั้งใจทำงานใช้สรรพกำลังกายใจสมองทำงานให้เต็มความสามารถเพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเกษตรกรแม้แต่คนเดียวให้อยู่เพียงลำพังไม่ใช่แค่การอนุรักษ์วัฒนธรรมแต่เป็นการรักษาสมบัติภูมิปัญญาของชาติที่เกี่ยวพันไปถึงหลากหลายมิติให้มีอยู่มีกินมีรายได้ แม่แม่ป้าป้าบอกเราเสมอว่าที่มีอยู่มีกินเงินส่งเสียลูกเรียนสูงสูงล้วนมาจากผ้าไหมผืนงามที่ทอขึ้นมาอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไม่ใช่แค่ผ้าไหมแต่ยังมีอาหารยารักษาโรคเครื่องสำอางประทินผิวและอื่นๆอีกมากมายที่นำมาซึ่งรายได้ของคนที่เป็นเกษตรกรไปจนถึงการสร้างรายได้และสร้างอาชีพให้กับคนในเรือนจำและเส้นไหมเล็กๆนี่แหละที่ช่วยชีวิตคนในห้องผ่าตัดยื้อชีวิตจากความตาย หน่วยงานนี้มีมาตั้ง100 ปีถูกยุบบ้างพองบ้างตามการเมืองแต่งานยังคงทำอยู่ไม่เคยเกี่ยงงอนใดๆการทำงานท่ามกลางความขาดแคลนต้องใช้หัวใจและกำลังใจในการทำงานหลายครั้งควักไส้ควักพุงควักหัวใจตัวเองด้วยความเต็มใจออกไปทำงานออกไปสอนชาวบ้าน แค่อยากให้เขามีความรู้มีชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดีขึ้นนักการเมืองนักธุรกิจคงไม่เคยรู้เบื้องหลังผ้าไหมผืนงามที่สวมใส่ประดับบารมีมีความหวังมีความตั้งใจของหลายๆชีวิตอยู่ในนั้นชีวิตเล็กๆที่มักจะถูกหยิบยกมาสร้างวาทกรรมต่างๆนานาและสัญญาว่าจะทำให้คนรากหญ้ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราเชื่อว่าเรามีความเก่งมีความสามารถถ้าเอาเขามาช่วยพัฒนาให้มันดีขึ้นมันต้องดีอย่างมากมายมหาศาลดีกว่าการพูดเพื่อให้เกิดผลสำฤทธิ์บนความแตกแยก แม้ว่าในใจมีคำพูดเป็นล้านล้านคำแต่ก็ช่างแม่งมันเถอะทำงานของตัวเองไปให้ดีที่สุดและเราเชื่อว่าพี่น้องในกรมของเราก็คิดแบบเดียวกันกรมที่ฉันอยู่ชื่อกรมหม่อนไหมเป็นหน่วยงานที่แทบจะไม่มีการเปิดสอนวิชาใดๆที่เกี่ยวข้องทุกคนต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองวิจัยและพัฒนาให้มันดีขึ้นนักวิชาการเกษตรที่ต้องปลูกหม่อนเลี้ยงไหมปรับปรุงพันธุ์สาวไหมย้อมสีทอผ้าและแปรรูปเป็นทั้งที่จบเกษตรแต่ต้องมีความรู้ทางสิ่งทออาหารวิศวกรรมอุตสาหกรรมไปจนถึงการแพทย์ผ้าไหมผืนหนึ่งหาใช่แค่ถักทอเส้นใหญ่หากแต่ถักทอชีวิตและความเป็นอยู่ของคนที่เป็นประชาชนเข้าไปด้วย นี่ครับคุณผู้ชมครับ ประเด็นนี้กำลังกลายเป็นประเด็นร้อน นะครับเพราะว่านายธนาธรนั้นพยายามที่จะไปด้อยค่ากรมหม่อนไหมให้สะเทือนไปถึงดวงดาวนะครับแต่ไม่เคยรู้เลยแม้แต่น้อยว่ากรมนี้เนี่ยเขาทำงานอะไรบ้างนี่หรือครับคนที่จะมาเป็นผู้นำ คนที่อาสาตัวว่าจะพัฒนาประเทศเป็นคนรุ่นใหม่จะเป็นนายกรัฐมนตรี เรื่องแค่นี้ยังไม่รู้แล้วถามว่าจะทำอะไรได้มากไปกว่านี้หรือเปล่า สำหรับกรมหม่อนไหมเนี่ยคุณผู้ชมจัดตั้งเมื่อปี 2552 วันที่ 4 ธันวาคมตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถือเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบด้านการส่งเสริมวิจัยและพัฒนาหม่อนไหมทั้งระบบรวมถึงการอนุรักษ์สืบสานศิลปะหัตถกรรมและภูมิปัญญาไหมให้คงอยู่คู่ประเทศไทยถือเป็นกรมลำดับที่ 14 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ แต่ว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะไปด้อยค่านะฮะ ไปด้อยค่าโดยการด้อยค่านั้นเป็นการด้อยค่าที่ เรียกว่า ไม่รู้หรือตั้งใจไม่รู้ นะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ประโยชน์บนความแตกแยกที่เกิดขึ้น นี่ฮะดูพฤติกรรมของคนคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับว่าพฤติกรรมของเขาคนนี้ เหมาะที่จะมาเป็นผู้นำเหมาะที่จะมาเป็น คนนำพาประเทศ แห่งนี้หรือไม่กับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมก็พิจารณากันเอาเองแล้วกันนี่เป็นเรื่องราวที่ นำมาฝากกันให้คุณผู้ชมได้คิด ให้คุณผู้ชมนั้น ได้ตระหนักอย่างยิ่งว่า การเมืองเนี่ยนะ คนบางคนนั้นเล่น ไม่รู้เวลาเลยเวลาเล่นไม่รู้กาลเทศะเล่นไม่รู้สถานที่